อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผม Yamaha อาร์ สาม นะครับ คันนี้ปีคศสองพันสิบหกแท้นะครับ สีเทานะครับ มีท่อแต่งนะครับคันนี้ ยางหน้าหลังเต็มนะครับ ชุดสีโดยรวมก็สวยครับ มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่รอยสไลด์รอยอะไรนะครับ เป็นปกติครับ ยางเต็มนะครับ มีกันลื่นถังครบ เหมือนก้านคลัตช์ก้านเบรกแต่ง คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ โซ่เบิกใหม่นะครับ ลั่นๆเลยนะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ คันนี้ราคาที่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มีจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้ หรือสนใจคันไหนติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ